สวัสดี FC ทุกท่าน แม่น้อยอุดรสะกิดข่าว ก็ขอสวัสดีทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อย แม่น้อยขอขอบคุณมากๆ นะคะ แม่น้อยก็จะขอมาพูดตามที่แม่น้อยเห็นเนาะ สมัยนี้จะแก่จะหนุ่ม โลกโซเชียลมันน่ากลัวนะคะ พวก FC ทุกท่าน ถ้า FC ก็คงจะมีทุกท่านที่ได้เห็นได้ดูเหมือนแม่น้อยเนาะ ช่องเล็กช่องใหญ่ก็เหมือนกันใช่ไหมคะ คนเรา มันไม่แน่ไม่นอน สิ่งไหนควรพูดก็อย่า สิ่งไหนควรพูดค่อยพูดออกมา ก่อนเราจะพูดออกไป เราต้องไตร่ตรองก่อน เราจะว่าให้ใคร เราต้องเข้าไปดูคลิปนั้นก่อนว่า เปิดดู ไล่ดูให้มันจบว่าเขาว่าเราหรือเปล่า เขานินทาเราหรือเปล่า เขาใส่ร้ายเราหรือเปล่า เขาพูดให้เราไปสิ่งที่เสียหายหรือเปล่า เราไปดูให้ดีๆ ว่าสิ่งนี้ควร สิ่งไหนไม่ควร อันไหนถูก อันไหนไม่ถูก พวกคุณก็รู้ดีกันทุกคน จะเด็กหรือโต จะผู้ใหญ่หรือแก่ มันก็รู้ว่าอันไหนดี อันไหนชั่ว อันไหนมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผล ก่อนจะพูดออกไป คุณต้องไตร่ตรองก่อนว่า สิ่งนี้ควรไหม เราควรจะพูดออกไปไหม เราควรจะไปด่าคนนั้นไหม เราควรจะไปว่า มึงนี่นะ เป็นคนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คุณต้องเอาไปดูก่อน แล้วไปศึกษาดูก่อน ก่อนจะด่าใคร จะว่าใคร ให้นับ 1 ถึง 10 นะคะ ท่านผู้ชม คนเราต่างจิตต่างใจ ต่างพ่อต่างแม่ คนเรามันเกิดมาไม่เหมือนกัน พ่อแม่บางคนอาจจะสอนมาดี บางคนอาจจะไม่ได้สอนลูกสอนเต้า หรือบางคนอาจจะสอนลูกสอนเต้า แต่ลูกมันไม่จำ มันไม่เอาที่พ่อแม่สั่งสอน ใช่ไหม นี่แหละ คนเรามันไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมคะ ก่อนจะทำอะไร ขอให้ทุกท่านคิดให้ไตร่ตรองให้มันดีๆ โลกโซเชียลทุกวันนี้มันน่ากลัวค่ะ ยูทูบช่องเล็กช่องใหญ่หรือน้องใหม่กำลังจะขึ้นมา ก็ขอให้จำรุ่นพี่เป็นตัวอย่าง ให้ดูให้ดีว่า รุ่นพี่คนไหนเขาทำถูก รุ่นพี่คนไหนเป็นตาเคารพนับถือ ก็ขอให้ยูทูบทุกท่านให้ดูเป็นตัวอย่างว่า รุ่นพี่คนนี้เขาทำดีไหม มีเหตุผลไหม เป็นตาทำให้มันโลกเรามันสูงหรือต่ำ ให้วิเคราะห์ให้มันดีๆ คนนี้เขาจะพาเราตกต่ำไหม คนนี้เขาจะพาเราก้าวหน้าไหม เราต้องไปดูหลายๆ คน ศึกษาดู คนนี้มันว่าคนอื่นไหม คนนี้ปากไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ เกิดมาวันๆ ว่าแต่คนนั้นว่าแต่คนนี้ ว่าตัวเอง ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง นี่แหละเขาบอกว่าเอาความดีใส่ตัว เอาชั่วให้ผู้อื่น มันก็ไม่ถูกต้องสำหรับแม่น้อยนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกคนไปดูช่องนั้นช่องนี้ ถ้าช่องนี้ด่าคนนั้นคนนั้น FC ก็อย่าเอามาให้คนนี้ฟัง มันไม่ดี คาบคนนี้ไปให้คนนั้น สับสอกันอยู่เรื่อยๆ ต่อว่ากันอยู่ไม่สดไม่สิ้น มันก็ไม่ดีไม่งาม ถ้าได้ยินแล้วเราก็ปล่อยวาง คนเราจะไม่ได้ทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นให้คิดดีทำดีกัน สิ่งไหนพออภัยกันได้ก็อภัยกันเถอะ อย่าใส่ร้ายป้ายสีกันไปถึงไหน อันไหนควรพอประนีประนอมกันได้ ก็คุยกัน อันนี้ถ้าเราทำผิดเรายอมรับผิด แต่ถ้าเราไม่ผิดจริงๆ ก็สู้กันไปตามขบวนการ มันไม่ได้ผิด สู้กันให้ถึงที่สุด ถ้าเราไม่ผิดจริง ถ้าเราผิดเราก็ต้องยอมรับผิด แต่ถ้าเราไม่ผิด เราก็ต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด อันใดจะเกิดมันก็ต้องเกิด คนเรามันไม่มีใครกลัวใคร เกิดมาไม่มีใครกลัวใครทั้งนั้น คนเราอย่างแม่น้อยก็ไม่กลัว ถ้าแม่น้อยถูก แม่น้อยก็หัวชนฝาเหมือนกัน ไม่ยอมเหมือนกัน แต่ถ้าแม่น้อยไม่ผิด มาด่าแม่น้อย แม่น้อยก็เอาเหมือนกัน ไม่ว่าแต่ใครก็ช่าง เราอยู่เฉยๆ เนี่ย โดยที่เราไม่มีสาเหตุทำอะไรเนี่ย มาด่าเรา เราจัดการแน่นอน แม่น้อยก็ไม่ยอมเหมือนกัน ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากัน เท่าเทียมกันหมดทุกคน จะดีจะชั่ว เราก็ดูเอา คนเรามาเพื่ออะไร ทำยูทูบเพื่ออะไร เพื่อเงินเพื่อทองใช่ไหม พวกคุณมาทำงาน ยูทูบก็คืองาน อย่าว่า มึงไม่มีงานการอะไร ตื่นเช้ามา เอ้า ด่าคนนั้นด่าคนนี้ งานการไม่รู้จักทำ ยูทูบก็งานอีกชิ้นหนึ่งของคนเรา นี่แหละ ตื่นเช้ามา คนเราต้องทำงาน ส่งงานยูทูบเจ้านาย ยูทูบก็คือเจ้านายเรา สิ่งไหนพอประนีประนอมกันได้ก็ขอเถอะนะ เพื่อนๆ ทุกท่าน จะรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ ก็ขอให้อย่าว่ากัน ต่อว่ากันนะไม่มีสิ้นสุดสักที ตื่นเช้ามา กูตื่นมาเอาแล้ว กูตั้งหน้าตั้งตา กูจะด่าคนนี้ค่ะ กูเอามึงให้ได้ ไม่ให้มึงได้ผุดได้เกิด เพราะพวกคุณคิดจะเอาชนะเขาแบบความด่า อันนั้นแล้วแต่พวกคุณ ถ้าพวกคุณคิดว่าพวกคุณด่าแล้วจะให้พวกคุณน่ะสูงขึ้น ให้พวกคุณดีขึ้น ก็เอาเถอะ แม่น้อยว่ามันเป็นไปไม่ได้ ยิ่งด่ายิ่งทำให้ตัวเองตกต่ำ ยิ่งทำให้ตัวเองไม่มีค่า ให้คนดูถูกเหยียดหยาม แม่น้อยหรอกคนหนึ่งไม่สนับสนุนคนด่ากัน แต่ถ้าเขามาด่าเรา เราก็ต้องตอบโต้ เรามีสิทธิ์ตอบโต้ เรามีสิทธิ์ที่จะ พูดคือเราไม่ได้ทำผิด เขามาว่าเราผิด เราก็ต้องตอบโต้ เราก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน อย่างแม่น้อยก็ไม่ให้ใครมาด่ามาว่าแม่น้อยได้ง่ายๆหรอก เพราะแม่น้อยก็ไม่มีอะไร มีแต่อยากให้คนรักกัน เพื่อนๆรักกัน ลูกๆหลานๆ ทำยูทูบด้วยกันก็เหมือนพี่เหมือนน้องกัน มาจุดนี้ก็เพราะลุงพลป้าแตนมาติดตามคดีของลุงป้า ว่าเราติดตามลุงป้า เพราะเราเป็น FC ของลุงป้า เราต้องการมาเป็นกำลังใจให้ลุงป้าแค่นั้น เราไม่ต้องการมามีเรื่องมีราวกับใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ก็คือเรามาติดตามลุงป้า เรามาให้กำลังใจลุงป้า แค่นั้น เราไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตามานั่งทะเลาะกันทุกเช้าทุกเย็น มันไม่ใช่ พวกคุณมาทำอะไร ไหนพวกคุณบอกว่าเป็น FC พอตอใช่ไหม ที่พวกคุณพูดนะมันจริงหรือไม่จริง หรือปลอม หรือต้องการแค่ชื่อเสียงมาแอบแฝงอยู่ในลุงป้า พวกคุณมาเป็นกำลังใจให้ลุงป้าใช่ไหม พวกคุณก็เงียบ อย่าทะเลาะกันที่ ให้รักกันไว้ ขนาดพวกคุณอยู่ฝ่ายเดียวกัน พวกคุณยังทะเลาะกัน พวกคุณจะเอาไงดีวะ หืม แม่น้อยเนี่ย FC ลุงป้ามา 4 ปี 4 ปี เข้า 4 ปีเนี่ย รู้ไหม แม่น้อยยืนหนึ่งมาตลอด แม่น้อยอยู่ได้ทุกวันนี้ ช่องโตมาทุกวันนี้ก็เพราะลุงป้าแค่นั้น เพราะฉะนั้นแม่น้อยอุดรสะกิดข่าว ขอวิงวอน FC ทุกท่านและเพื่อนยูทูบทุกคน สิ่งไหนควรพูดให้ไตร่ตรองดูก่อน นับ 1 ถึง 10 ว่าดีหรือไม่ดี ค่อยพูดออกมา ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักกันไว้เถอะ ให้รักกันไว้ คนเราทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากัน ไม่มีใครกลัวใคร ไม่มีใครกลัวใคร รับรองอย่างแม่น้อยก็ไม่กลัวใครสักคน รักทุกคน ขอให้สู้ๆไปด้วยกัน เลิกด่ากันเถอะ แม่น้อยขอร้องนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะ แม่น้อยก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครรักแม่น้อยก็ขอมาดูคลิปแม่น้อยให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ อย่าข้ามโฆษณาแม่น้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ปูนปูน